โอเคครับ สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ วันนี้ พบกับ Itsara Zeevitrao นะครับ วันนี้ พาเพื่อนๆมาดูหอยทากยักษ์แอฟริกากันนะครับ มันก็คล้ายๆเหมือนหอยทากทั่วไปนะครับ แต่ประเด็นก็คืออันเนี้ย ใหญ่กว่าทุกชนิด <laughs> ถ้าเลี้ยงดีๆนะครับ มันจะใหญ่มากเลย เจ้าหอยทากตัวนี้ก็ ชีวิตของหอยทั่วไปเนาะ หอยทากหอยอะไรทั่วไปแล้วก็ กินพวกเศษใบไม้เศษพืชเศษ ซากสัตว์นะครับ ซากพืชซากไม้มันก็กินได้หมดเนาะ อันนี้มันก็ตามริมผนังผมนะครับ นี่เจอเมื่อเช้าพอดี ความใหญ่ของมันนี่ก็นี่นะครับ ขนาด ก็ ฝ่ามือตบได้นะครับ โอเค เมื่อกี้หันไปข้างหลังคิดว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งกระโดดลงมานะครับ เป็นกิ้งก่า <laughs> ตกใจเหมือนกันเมื่อกี้ นี่นะครับ หอยทากยักษ์แอฟริกานะครับ เดี๋ยวผมจะหงายกล้องให้ดูหน้าหน่อยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะก็เหมือนแบบหอยทั่วไปเนาะ หอยทากทั่วไป แต่เขาจะมีแบบ ความเป็นชิ้นของเขาเนาะ เขาจะใหญ่กว่า อาจจะตัวโตได้มากกว่านี้นะครับ ถ้าเลี้ยงดีๆหรือยังไงนะครับ นี่ถ้าลองสัมผัสนี่ก็ กำมือหนึ่งเลย <laughs> นี่ได้เลย นี่นะครับ หอยยักษ์แอฟริกา เพื่อนๆอาจจะเห็นตามทั่วไปเนาะ แต่ก็ เป็น สัตว์สร้างความเสียหายอย่างหนึ่งเนาะ ก็ เพราะถ้าเพื่อนๆเคยแบบปลูกต้นปลูกดอกไม้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันจะกินนะ กินใบกินดอกเลยนะครับ อันนี้ผมเคย ไม่ได้เคยทำมาศึกษาไม่ก็ไม่เชิงศึกษานะครับ เหมือนแบบ อาจารย์เขาบอกมาเนาะ บอกว่าบอกประมาณว่า เขาปลูกดาวเรืองไว้อะ <laughs> ยอดดาวเรืองหักได้อะ <laughs> คือแบบโอ้โห พลังทำลายล้างมันก็สูงอยู่นะ ถึงแม้มันจะช้าหรือจะอะไรนะครับ แต่ก็สามารถมีพลังทำลายล้างสูงเหมือนกัน สามารถหัก ยอดดอกดาวเรืองได้นะครับ หลายกาดนะแกนะ นี่เดี๋ยวให้อีกมุมหนึ่งนะครับ โอเคครับ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พอดีเห็นพอดีครับ แล้วก็ตัวมันใหญ่ด้วยก็ตกใจนิดนึงเนาะ ตกใจนิดนึงไง คือแบบเดินรดน้ำเนี่ย เดินรดน้ำอยู่ดีก็อาจ๊าก โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ตรุษจีน ช่วงหลังตรุษจีนนี่ก็ผมก็ไม่ได้เที่ยวนะครับ เพื่อนๆถ้า เที่ยวหรือยังไงก็ เที่ยวปลอดภัยนะครับ เที่ยวอย่างปลอดภัย มีวินัยในการเที่ยวนะครับ ขับขี่รถปลอดภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ